สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านส้มป่อย ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่ สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา นะครับ อยู่ติดกับถนนทางเลี่ยงเมืองท่าสว่างนะครับ เป็นทางหลวงเลี่ยงเมืองเลยนะครับ แล้วก็ส่วนนะครับที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ติดกับชุมชนนะครับ หน้ากว้างถึง หกสิบ เมตร โอ้โห นะครับ ถือว่าเป็นแปลงสวยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตกลับกล้อง เพื่อที่จะนำเสนอเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้ต่อไปนะครับ นี่ครับที่ดินแปลงนี้นี่นะครับ อยู่ตรงนี้เลยครับ เป็นที่ดินหน้ากว้างนะครับ สวยงามนะครับ ซึ่งก็เนื้อที่นี่หนึ่งไร่สองงาน สี่สิบเจ็ด ตารางวานะครับ หน้ากว้างนี่หกสิบ เมตรเลยนะครับ หน้ากว้างนี่หกสิบ เมตร โอ้ถือว่าเป็นที่ดินที่เหมาะเกี่ยวกับการทำธุรกิจนะ เกี่ยวกับการค้าขายนะครับ แล้วก็สำหรับถนนที่เห็นนี่ก็จะเป็นถนนทางเลี่ยงเมืองนะครับ ซึ่งก็เป็นถนนทางเลี่ยงเมืองตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ถ้าไปทางทิศตะวันออกตรงนี้นะครับ ไปก็จะไปทางทิศตะวันออกนะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อนะครับ ไปถึงสี่แยกนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปที่อำเภอจอมพระนะครับ อำเภอท่าตูม แล้วก็จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ยโสธรนะครับ แล้วก็มหาสารคามไปทางนู้นเลยครับ แต่ถ้าไปทางทิศตะวันตกตรงนี้นะครับ เนี่ยไปตรงนี้นะครับ พอไปถึงสี่แยกโคโคนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายนี่เข้าเมืองนะครับ เข้าเมืองสุรินทร์นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วถ้าไปตรงก็จะไปที่นะครับอำเภอปราสาทนะครับ จังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ไปประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ แล้วก็ไปนู่นเลยครับ ไปที่อำเภอกาบเชิงนะครับ ตลาดนะครับ ตลาดพรมแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ หรือว่าตลาดช่องจอมนั่นเองนะครับ เป็นตลาดการค้านะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็เป็นตลาดที่นะครับมีชาวไทย แล้วก็ชาวนะครับชาวกัมพูชาได้มีมีการเปิดตลาดและค้าขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับ อยู่ติดกับถนนนะครับ ทางหลวงนะครับ เลี่ยงเมืองนะครับ เนี่ยด้านด้านด้านนี้นะครับ ด้านนี้เนี่ยเลี่ยงเมืองด้านนี้นะครับ ก็จะมีถึงสามเลนนะครับสามเลนด้านนู้นก็จะมีอยู่สามเลนนะครับสามเลน เพราะฉะนั้นนี่ถ้ารวมทั้งสองเส้นทางนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นถนนนะครับหกเลนด้วยกันโอ้ใหญ่โตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นี่ก็นะครับหน้ากว้างนู้นแหละจากมุมนู้นเลยครับ มามุมนู้นมาถึงนี่เลยครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ หกสิบ เมตรนะครับ ผมก็ใช้วิธีการวัดด้วยตลับเมตรเลยนะครับ <laughs> ของของแท้แน่นอนนะครับ ส่วนทางเข้าเนี่ยนะครับก็ นะเจ้าของที่ดินก็ได้มีการถมดินนะครับ ใส่ท่อนะครับ ท่อขนาดเมตรคูณเมตรเนี่ยนะครับอัดแรงอย่างดีเลยนะครับ มาตรฐานเลยนะครับ อยู่ที่ สิบ ท่อนนะครับ ทางเข้านี่กว้าง สิบ เมตรด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีการทำให้ขยายเพื่อมีการเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกอย่างสะดวกสบายนะครับ ถ้าท่านมาแล้วนี่ก็สังเกตง่ายๆนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าป้ายป้ายบ้านบอกว่าบ้านส้มป่อยนะครับ เจ้าของที่ดินก็บอกบอกว่านะครับตัวนี้กำลังทำเรื่อง นะครับให้ กรมทางเนี่ยช่วยย้ายนะครับขยับไปอยู่ด้านข้าง นะครับเพื่อจะได้สะดวกในการ นะครับมาทำธุรกิจอะไรต่างๆ ก็จะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้นี่อยู่ในวงแหวนวงใน นะครับอยู่ในพื้นที่ของเขตอำเภอเมืองนะครับ สำหรับการเดินทางเนี่ยนะครับ ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์มาเนี่ยนะครับ มาตรงนี้เนี่ยประมาณ แปด กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสำนักงาน นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่าง นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาตรงนี้ สี่ กิโลเมตรนะครับ ห่างจากสถานีรถไฟลำชี ห่างจากโรงเรียนบ้านลำชีวุฒิวงศ์ราชสงเคราะห์ นะครับห่างจากตรงนี้ไปก็ ห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากมหาวิทยาลัย นะครับรามคำแหง นะครับสาขาสุรินทร์ นะครับมาตรงนี้ก็ สองจุดห้า กิโลเมตรโอ้โห นะครับน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นี่ถมแล้วเรียบร้อยครับ ซื้อไปแล้วไม่ต้องถมนะครับบอกราคาขายเลยนะครับ สองล้านเก้าแสนบาทสองล้านเก้าแสนบาทโอ้โห ราคานี้ถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับเพราะว่าในพื้นที่เนี่ย นะครับ ไร่ก็กว่าเกือบสองไร่นี่โอ้โหอลังการงานสร้างนะครับ เหมาะมากๆสำหรับท่านที่กำลังมองหาทำเลนะครับ เหมาะที่จะมาก่อสร้างบ้านเป็นที่พักอาศัย นะครับหรือจะมาสร้างเป็นโชว์รูมขายรถ นะครับขายรถยนต์มือหนึ่งมือสองนี่โอ้ใช่เลยนะครับ เหมาะมากๆเลยนะครับ แล้วก็หรือที่จะมาสร้างโกดัง นะครับหรือจะมาสร้างเป็นศูนย์กระจายสินค้า เนี่ยตรงนี้ ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ หรือจะมาสร้างเป็นปั๊มน้ำมันโอ้โหเนี่ย ปั๊มน้ำมันนี่เขาจะกำหนดเลยชัดเจนเลยนะครับว่า หน้ากว้างจะต้องไม่ต่ำกว่าหกสิบเมตรนะครับ ตรงนี้นี่ถือว่าโอ้โหนะครับลงตัวเป๊ะ <laughs> นะครับหกสิบเมตรพอดีพอดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ตรงนี้ทำอะไรก็ นะเจริญเพราะว่าอยู่ในชุมชนนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นบ้านบ้านส้มป่อยนะครับเนี่ยตรงนี้ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ บ้านส้มป่อยก็เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ ไปประมาณสัก สองจุดห้า กิโลเมตร ก็จะถึงมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับสาขาสุรินทร์ นะครับเนี่ยโอ้โหนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของ ตำบลท่าสว่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านผ้าไหม นะครับประจำจังหวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ผ้าไหมสุรินทร์นี่ถือว่าดังมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเกี่ยวกับเนี่ย ข้าวหอมมะลิ <laughs> แล้วก็ดังที่สุดก็คือเนี่ยช้างครับจังหวัดสุรินทร์ นะครับตอนนี้ก็มีช้างอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ประมาณสองร้อยกว่าเชือกครับโอ้ถือว่า อลังการงานสร้างเสียเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีความสนใจต้องการที่จะที่ดินเพื่อประกอบธุรกิจนะครับเกี่ยวกับการค้าขายทำเลดีทำเลทองเลยนะครับ ติดต่อมาได้ครับที่ผมณัฐพล พรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินโอ้โห นะครับ อ่าซึ่งก็ใจดีมากๆนะครับสวยด้วยครับ ได้อนุญาตนะครับให้ผมมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ดินแปลงนี้ต่อไปสนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ